อนไซม์ Q10 นะคะ น้ำมันรำข้าวของบริษัทลองเดเซ่มีสารประกอบไปด้วยแกมมาออไรซินอลนะคะ สารตัวนี้จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะคะ และไตรกลีเซอไรด์นะคะ ลดการตีบตันของหลอดเลือด เพิ่มการไหลเวียนของโลหิตนะคะ ลดความดันโลหิตสูง เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ พร้อมทั้งป้องกันแสง UV และทำให้ผิวหนังชุ่มชื่น ต้านการอักเสบด้วยนะคะ อันที่2เลยนะคะฟอสโฟไลปิดนะคะ ตัวนี้สำคัญต่อการสร้างผนังเซลล์ประสาทของสมองนะคะ ช่วยปกป้องเซลล์ประสาทจากสารพิษนะคะ และอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยในเรื่องของด้านความจำ ลดอาการเครียดนะคะ ช่วยป้องกันอัลไซเมอร์ ช่วยป้องกันโรคพาร์กินสันด้วยนะคะ พร้อมทั้งยังมีวิตามิน E ในรูปของโทโคเฟอรอลนะคะ และโทโคไลอีนอลนะคะ ยับยั้งการเกิดอนุมูลอิสระนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งด้วยนะคะ พร้อมทั้งทำให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันโรคต่างๆได้ดีด้วยนะคะ และยังมีสารเซราไมด์ ซึ่งสารเซราไมด์เนี่ยจะทำให้ผิวพรรณของเรานะคะ เปล่งปลั่งสดใสนะคะ และยังลดริ้วรอยเหี่ยวย่นก่อนเวลาอันควรด้วยนะคะ เป็น whitening อย่างดีเลย ลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ทำให้เซลล์ที่เสื่อมไปแล้วเนี่ยหลุดลอกออกไปอย่างง่ายดายด้วยนะคะ ยังมีสารเมลาโทนินนะคะ ทำให้เวลาเรานอนหลับเนี่ยหลับลึกแล้วก็หลับสบายนะคะ เพิ่มสมรรถภาพทางเพศของท่านชาย พร้อมทั้งชะลอความแก่นะคะ แล้วก็เสริมระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ และยังมีวิตามินอาหารเสริมต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน B รวม เบต้าแคโรทีน หรือว่าวิตามิน D ด้วยนะคะ ซึ่งวิตามินต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการบำรุงสายตา บำรุงเส้นประสาทนะคะ บำรุงผิวพรรณ หรือบำรุงสมองนะคะ ช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายของเราดีขึ้นด้วยนะคะ สารไฟโตสเตอรอลนะคะ ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ด้วยนะคะ ลดอาการอักเสบ ลดอาการบวม ไขข้อต่างๆ โรคเกาต์นะคะ และลดอาการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้องอกด้วยนะคะ มีแร่ธาตุต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมนะคะ บำรุงกระดูก แร่ธาตุเหล็ก บำรุงเลือด เซเลเนียมนะคะ บำรุงสมอง สังกะสี ป้องกันมะเร็ง แล้วก็แมงกานีสและโครเมียมด้วยนะคะ พร้อมทั้งยังมีโปรตีนนะคะ ซึ่งจะมีโปรตีนจากพืช เนี่ยจะช่วยเสริมสร้างแล้วก็ซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ พร้อมทั้งยังสร้างภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะผู้ที่ติดเชื้อ HIV นะคะ หรือว่าเชื้อเอดส์นะคะ ประโยชน์ของ Q10 นะคะ ที่เพิ่มมาในน้ำมันรำข้าวของบริษัทลองเดเซ่นะคะ ประโยชน์ของโคเอนไซม์ Q10 ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือตัวแรกเลยนะคะ มีสารเพิ่มพลังงานให้กับกล้ามเนื้อนะคะ อันที่2เลยช่วยระบบกล้ามเนื้อหัวใจทำให้หัวใจเนี่ยสามารถบีบตัวได้ทำให้หัวใจแข็งแรงนะคะ อันที่3นะคะ ช่วยปรับความดันโลหิตสูงต่ำให้เป็นปกติด้วยนะคะทำให้ความดันเราเนี่ยปกตินะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องระบบทางเดินอาหาร ช่วยเรื่องระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ระบบเหงือกและฟันทำให้เรื่อง เลือดออกตามไรฟันนะคะ ให้แข็งแรงขึ้น ใน เม็ดของน้ำมันรำข้าวนะคะ ถ้าทำให้เลือดออกตามไรฟันเนี่ยหายเร็วนะคะ เราสามารถกัดเม็ดน้ำมันรำข้าวเนี่ยแล้วก็กลั้วปากทิ้งไว้นะคะทำให้ระบบเหงือกของเราฟันของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ ระบบน้ำตาลในเลือดสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ ถ้าเราทานน้ำมันรำข้าวเป็นปกติแล้วก็เป็นประจำทุกวันเนี่ยจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเราเนี่ยเป็นปกติด้วยนะคะบำรุงผิวพรรณให้สดใสนะคะทำให้ลดรอยเหี่ยวย่นแล้วก็ผิวพรรณเราเนี่ย เต่งตึงขึ้นตลอดเวลานะคะ แล้วก็ยังช่วยเรื่องของการชะลอความแก่ป้องกันโรคอัลไซเมอร์คือความจำนะคะ เราจะจำดีมากขึ้นด้วย แถมยังช่วยลดน้ำหนักแล้วก็ป้องกันมะเร็งด้วยนะคะ